วันที่สอง จงสงบอยู่ต่อพระเจ้าและเพียรรอคอยพระองค์อยู่ อย่าให้ใจของท่านเดือดร้อน เพราะเหตุผู้ที่เจริญตามทางของเขา หรือเพราะเหตุผู้ที่กระทำตามอุบายชั่ว สดุดีบทที่ 37 ข้อ 7
ให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน หัวข้อที่ 1 ขอพระเจ้าช่วยให้พ้นจากการทดลองและวางใจในพระองค์อย่างแท้จริง ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเป็นที่ลี้ภัยของข้าพระองค์ ขอทรงช่วยให้ข้าพระองค์ไม่หลงไปตามสิ่งยั่วยวนของโลกนี้ แต่ให้ข้าพระองค์มีหัวใจที่มั่นคง วางใจในพระองค์อย่างแท้จริง ขอทรงให้กำลังแก่ข้าพระองค์ในการต่อสู้กับการทดลองทั้งปวง และช่วยให้ข้าพระองค์ดำเนินชีวิตด้วยความสัตย์ซื่อในทางของพระองค์ อธิษฐานในพระนามของพระเยซูคริสต์ อาเมน หัวข้อที่ 2 อธิษฐานเพื่อการเตรียมงานอีสเตอร์ของคริสตจักร ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงอวยพรการเตรียมงานอีสเตอร์ของคริสตจักรสะพานเหลือง ให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยความราบรื่น ขอให้ทีมงานมีสติปัญญาและความรักในการวางแผนและทำงานร่วมกัน ขอประทานความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และขอพระองค์ทรงนำในการจัดเตรียมงานทุกอย่างทุกขั้นตอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานที่ การตกแต่ง บรรยากาศ และกิจกรรม รวมถึงการนมัสการ จะนำการสรรเสริญและพระเกียรติมาแด่พระเจ้า และขอให้การจัดงานครั้งนี้จะเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ให้ทุกคนที่เข้ามาร่วมจะได้รับพระพรและออกไปเป็นพร อธิษฐานในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรครับ